ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ ปกติก็จะมีเด็กปั๊มก็มาคอยให้บริการ
ค่ะ
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งจะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มแถวสมุทรปราการ แล้วเจอพฤติกรรมของป้าคนนี้ซึ่งเขาบอกว่า
ไม่ได้มาขอน้ำมัน
ทั้งชักสีหน้า ทั้งพูดมึงกูด้วยอ่ะลองดูนะฮะ
กิริยาพวกมึงก็ไม่ดีเลย
ทนไม่ไหวถ่ายคลิปอัดเอาไว้เลย
ห้าแปดหนึ่ง นี่ผมเป็นลูกค้าเนี่ย ไม่ได้มาขอน้ำมัน กิริยาพวกมึงก็ไม่ดีเลย อีป้าเนี่ยหลายครั้งแล้ว ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ ทำงานบริการมึงยังทำงานบริการไม่ดีเลย ทำงานบริการจะบริการยังไม่ดีเลย นี่รุ่นแม่กูเลยนะ ปากไม่ดี ถ้าทำงานบริการนี่อย่าไปทำปากไม่ดีอ่ะ ต้องเจอคนจริงต้องเจออย่างกูเนี่ย หน้าตามึงก็บึ้งตึงเลย เอาอะไร
โอ้
ด่าแรง
ห้าแปด
โห
นะ
หนึ่ง
โอ้
ด่าถึงขั้นแบบรุ่นแม่เลยทีเดียว
แต่เด็กปั๊มคนนี้ที่ชื่อป้าจ่อยเนี่ย แกก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะฮะคุณผู้ชม
ปากไม่ดี
เรื่องราวเอาทีละมุม คุณฉัตรชัยทองสมัยเป็นอาชีพรับจ้างทั่วไปแล้วก็ขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ถ้าทำงานบริการนี่อย่าไปทำ ปากไม่ดีอ่ะ
วันนี้วิดีโอคอลพูดคุยกับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีนะฮะบอกว่า
ต้องเจอคนจริง
วันที่เกิดเรื่องไปเติมน้ำมันแล้วขอสแกนจ่าย
ต้องเจออย่างกูเนี่ย
คือตอนนั้นไม่รู้จริงๆว่าปั๊มเนี่ยไม่ให้สแกนช่วงเวลาดังกล่าว
หน้าตามึงก็บึ้งตึงเลย
เขาก็เลยบอกอ้าวถ้าอย่างนั้นไม่สแกนก็ได้เดี๋ยวขอจ่ายแล้วก็เติมน้ำมันร้อยบาท
เอาอะไร ห้าแปดหนึ่ง
แล้วก็สะสมแต้มด้วยนะปรากฏว่าพนักงานคนนี้ อ้าง บอกว่ามึงมานี่เลยมาสะสมแต้มตรงนี้
อืม
ทางคุณฉัตรชัยบอกผมก็โมโหฟิวขาดเพราะนอกจากหน้าตาบึ้งตึงพูดจาไม่ดียังขึ้นมึงขึ้นกูกับผมด้วยแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกคุณฉัตรชัยบอกผมโดนแบบนี้มาครั้งนี้ครั้งที่ห้าเพื่อนเคยมาเติมน้ำมันก็โดนแบบเดียวกันเติมไม่ครบร้อยก็ด่าบอกทำไมมึงไม่เติมให้ครบร้อย
นี่ผมเป็นลูกค้าเนี่ย ไม่ได้มาขอน้ำมัน กิริยาพวกมึงก็ไม่ดีเลย อีป้าเนี่ยหลายครั้งแล้ว ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ ทำงานบริการมึงยังทำงานบริการไม่ดีเลย
รู้ไหม เดินไปหยิบเงินทอนกลับไปกลับมาเนี่ยมันเหนื่อยผมก็ฟิลขาดกับพนักงานคนนี้
ศูนย์แปดสอง
จังหวะวันนั้นผมไปกับแฟนไปเติมน้ำมันปกติผมจะใช้ใช้เงินสดใช้เงินสดเติมน้ำมันแล้ววันนั้นน่ะผมมีตังค์ไปแค่ร้อยเดียวแล้วผมอะไม่รู้ว่าเขาจะให้เลิกสแกนตอนไหน
แปดหนึ่ง นี่ผมเป็นลูกค้าเนี่ย ไม่ได้มาขอน้ำมัน
ไม่ดูเวลาเวลาเลยว่าเขายกเลิกสแกนแล้วทำท่าฮึดฮัดฮึดฮัดใส่ผมแล้วเขาก็กวักมือมึงมานี่มึงมาสะสมแต้มทางนี้แสดงกิริยาใส่ผมไม่ดี
กิริยาพวกมึงก็ไม่ดีเลย อีป้าเนี่ยหลายครั้งแล้ว
หลายรอบแล้วรอบนี้ รอบครั้งที่ห้าครับ และหลายคนก็เจอมาเหมือนเดิม
ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่
ขนาดเราขนาดเราเติมน้ำมันบอกว่าเติมน้ำมันเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทบอกทำไมไม่เติมไม่เต็มร้อยขี้เกียจเดินเอาตังค์มาทอนผมเป็นลูกค้าผมไม่ได้มาขอน้ำมันเติมฟรีผมจ่ายตังค์
พนักงานบริการมึงยังทำงานบริการไม่ดีเลย ศูนย์แปดสอง
ทุกคนทุกคนเนี่ยเขาโดนกันมาเนี่ยให้เขาปรับปรุงตัวเองครับแค่นั้นเองไม่มีอะไรยากเลย
พนักงานบริการบริการยังไม่ดีเลย
ถ้าปรับปรุงตัวเองไม่ได้ก็มาทำงานบริการไม่ได้เหมือนกันครับพี่
มึงรุ่นแม่มึงไว้
อันนั้นผมก็รู้เข้าไปถึงการอันนี้ผมก็ขอโทษด้วยเพราะจังหวะช่วงที่ว่าผมลงไปผมโมโหที่สุดขีดเลยครับ
ปากไม่ดี
นี่
โอ้โฮ
โอ้แต่คือเอาจริงๆนะฮะมันก็ต้องฟังความสองฝั่งทางปั๊มเองเขาก็ยืนยันว่าตัวของป้าจ่อยคนนี้ทำงานดีไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสียกับทางปั๊มแล้วเมื่อมันเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันก็ให้พักงานสามวันแต่ยืนยันนะว่าเครื่องสแกนจ่ายมันมีปัญหาหลังจากนี้ก็จะมีการพูดคุยอบรมเรื่องของการดูแลการให้บริการให้มันดีกว่านี้
แปดหนึ่ง นี่ผมเป็นลูกค้าเนี่ย ไม่ได้มาขอน้ำมัน กิริยาพวกมึงก็ไม่ดีเลย อีป้าเนี่ยหลายครั้งแล้ว ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่
ค่ะ
ประมาณนี้นะฮะ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ